สวัสดีพี่น้อง สวัสดีครับ จะมาลงคลิปเกี่ยวกับกบไสไม้พี่น้อง พี่น้องดูช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะพี่น้องนะ วันนี้จะมา แชร์ประสบการณ์พี่น้อง ประสบการณ์ ผมก็มือใหม่เหมือนกันพี่น้อง แต่มือใหม่มีสติมือใหม่มีปัญญามือใหม่มีความคิดพี่น้อง กบตัวเนี้ย คนในหมู่บ้านซื้อมาใหม่ๆพี่น้อง คนบ้านเดียวกันเนี่ยซื้อมาก็แกะกล่อง พอแกะกล่องเขาก็ตั้งใบเนาะ เขาก็ตั้งใบ เขาก็ตั้งถูกต้องตั้งจนสุด อันน็อตตัวนี้ น็อตตัวนี้เป็นน็อตตั้ง เป็นน็อตตั้งใบเขาก็ ขันไปจนสุดพี่น้อง เขาขันไปจนสุดผมก็ไปดูเขานะพี่น้องไปดูเขาทำ <laughs> ตลก นะ ผมก็ไปดูเขาทำแต่ผมไม่พูดอะไรพี่น้องผมไม่พูดอะไร พอพูดเดี๋ยวจะหาว่าผมเนี่ย เขาจะหาว่าผมเนี่ย รู้ทำไมถึงไม่อย่างนั้นอย่างนี้นะ ทำไมอวดรู้อวดเก่งอะไรผมก็เฉยๆผมไม่พูดนะพี่น้องผมไม่พูดผมไปดูเขาแกะกล่องแล้วก็ดูเขาทำพี่น้อง พอเขาเตรียมไม้ขึ้นแท่นใสนะพี่น้อง มันเกิดเหตุขึ้นทีนี้ ผมดูเขาตั้งใบเขาตั้งถูกต้อง เขาตั้งถูกต้องไอ้น็อตตัวนี้เขาก็ขันจนสุด สุดดิ้มมันเลย สุด มันตั้งแล้ว ผมดูแล้วเขาตั้งไม่ถูกละ เขาตั้งไม่ถูก พอ เอาฉากจับแล้วนะฉากมันเงงขึ้น ฉากมันเงงขึ้น นั่นหมายความว่า ใบมันแลบออกมามากพี่น้อง ใบมันแลบออกมามาก พอใบมันแลบออกมากๆเวลาไปใส่มันก็เกิดเหตุพี่น้อง เกิดเหตุ เอาไปใส่ป๊าดมันกระเด้งปั๊บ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 ปังพี่น้อง มันดังเสียงดังปัง จนไม้เนี่ยเป็นรอยลึกลงไป แล้วก็ไม้ก็ฉีกพี่น้อง กระเด็นดังปัง เขาก็เอามาดูผมก็เข้าไปดูกับเขานะผมก็เข้าไปดูกับเขาปรากฏว่า ปรากฏว่ามันทำจนใบตัวเนี้ยคดพี่น้อง เนี่ยใบตัวเนี้ยคดเลยอ่ะพี่น้องเพราะว่าใบมีดนั่นมันแลบออกไปเยอะ ใบมีดแลบออกไปเยอะเวลาเอาไปใส่เนี่ยมันกระโดดแล้วมันดีดพี่น้อง มันดีดจนไอ้ใบเนี้ย ใบเนี้ยคดพี่น้อง ใบเนี้ยคดเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ใบนี้คดแล้วก็ใบมีดแตกพี่น้อง เดี๋ยวผมจะให้ดูใบมีดแตก ใช่ใบนี้เปล่าใบนี้นี่พี่น้อง เห็นไหมเนี่ยใบมีดตรงนี้แตกนี่แตกหนึ่งแตกสองจนใบมีดแตกอ่ะ เนี่ย ผมดูแล้วเขาตั้งไม่เป็นแต่เขาตั้งตามลายที่ ของบริษัทให้มาเนาะ เขาก็ขันน็อตจนสุด แล้วก็เอานี้ประกบชิบเข้าไปเวลาตั้งกลายเป็นว่าใบเงืองขึ้นมา เวลาเอาไปใส่มันก็ดีดนะดีดจนแตกจนไอ้ฝาประกับอันนี้คดพี่น้อง ผมก็ไม่พูดอะไรเนาะผมก็อยู่เฉยๆ ผมก็ไปดูเขาอ่ะ อันนี้ผมไปดูเขาแกะกล่องนะแกะกล่องแล้วก็ ลองเลื่อยแล้วก็ลองกบ เป็นกบ3 นิ้วพี่น้องเป็น Makita ไม่รู้ว่าปลอมหรือเทียมหรืออะไรก็ไม่รู้แหละ อันนี้ผมซื้อเข้ามา <laughs> พี่น้องผมซื้อเข้ามา350 บาทเนี่ย เชื่อไหม พี่น้องเชื่อผมไหมเนี่ยผมซื้อมา350 บาท ผมถือว่าเครื่องมันยังดีเนาะ เครื่องมันดี ใบแตก ผมก็คำนวณใบแตกโอเคเดี๋ยวผมก็จะไปซื้อใบสักประมาณ500มันก็จะเป็น850ใช่ไหม ไอ้ประกับนี้ก็พอใช้ได้ถ้าใช้ไม่ได้ผม เซิร์ชเข้าไปดูแล้วประกับนี้ก็139 บาทชุดหนึ่ง ส่วนใบมีดเนี่ยเป็นคาใบ500 กว่าบาท ก็ตกเกือบพันนะ ตกพัน350อันนี้500ก็เป็น850อันนี้140 บาท อันนี้ชุด140 850เป็น950เป็น990ละเกือบพันแล้วพี่น้องเนี่ยถ้าผมไปซื้อใบใหม่นี่กลายเป็นว่าเครื่องนี้เกือบพันนะ เกือบพันพี่น้องเป็น กบ Makita รุ่น 1,600เนี่ย รุ่น 1,600นะ ผมซื้อเข้ามาผมอันที่จริงผมต่อเขา250นะ เขาขายทิ้ง แต่เขาทำท่าอิดออดเขาจะไม่ขายนะ เขาจะไม่ขาย ผมก็เลยให้เขา350ได้350ก็ได้ก็เอาไม่ได้ผมก็จะหนีนะเพราะว่ากบเจ้าพังแล้วผมว่างี้เนาะกบเจ้าพังแล้วใบก็แตกฝาประกับก็คด นะพี่น้อง กลายเป็นว่า ได้ราคากัน350บาทพี่น้อง ได้ราคากัน350อันนี้ผมซื้อมา 2 ปี 3 ปีแล้วผมเพิ่งจะมาลงคลิปเนี่ยผมซื้อมาจนมันมีอาการออก เก่าๆหน่อย ก็ เก่าเพราะว่าไม่ได้ใช้ไม่ใช่ว่าเก่าใช้พี่น้องผมไปดูเขาตอนแกะกล่องเลย อันนี้ เสร็จแล้วผมจะมาอธิบายอย่างนี้ นี่ไอตัวนี้มีปัญหา นี่ เขาทำไม่เป็นนะพี่น้อง ตัวนี้มีปัญหา ตัวนี้มันทำให้ใบเงิงแล้วก็ใบนี่ดีดปั้งเลย นี่ตัวนี้ครับ นี่พี่น้องถ้ามีปัญหา <laughs> พี่น้องแก้ตัวนี้นะพี่น้องมีปัญหา ตัวเนี้ยผมลองเอาเวอร์เนีย ไปจับดูไอ้น็อตตัวเนี้ย มัน13 มิลครึ่ง กลายเป็นว่ามันเลยมา ใบมันเนี่ยเลยแท่นมาประมาณ มิลกว่าๆเกือบ2 มิลเนาะ นะ มันเลยมันถึงดีดไงพี่น้องมันดีดปั้งเลยผมไปดู <laughs> ผมก็เฉยๆนะผมโอเคแต่ผมก็ไม่เคยมีกบนะพี่น้องผมไม่เคยมีหรอกแต่ผมมีความคิดผมมีปัญญาคิดนะ ผมมีปัญญาผมก็ ถึงไม่เป็นผมก็ พอเป็นบ้างนะผมมีปัญญาคิดพี่น้อง เสร็จแล้วผมก็มาตัดน็อตตัวนี้ออกนี่ผมมาใส่หินเจียผมเจียน็อตตัวนี้ให้เหลือ11 มิลครึ่ง ผมเอาออกไป2 มิลพี่น้อง เนี่ยน็อตตั้งตัวเนี้ย แต่ผมยังไม่ได้ลองนะผมเพิ่งจะมาทำวันเนี้ย ผมยังไม่ได้ลอง เนี่ย ผมยังไม่ได้ลอง นะ เดี๋ยวผมก็ อีตอนก่อนตัดผมก็ไม่ได้ลงคลิปให้ดูเนาะก่อนตัดพี่น้อง ผมไม่ได้ลงคลิปให้ดูว่ามันยาวมากน็อตตัวนี้ มันยาวจนว่าดีดใบจนแตกดีดฝาประกับจนคดพี่น้อง ผมก็เลยถือโอกาสว่าโอเคผมก็ไม่ค่อยมีเงินเนาะพี่น้อง ผมก็ไม่ค่อยมีเงินนะเอาได้กัน350ผมก็ซื้อนะซื้อมา350บาทพี่น้อง จนวันนี้ ผมก็ได้ เอามาปัดฝุ่น <laughs> พี่น้อง ผมก็เลยเอามาตัดน็อตตัวนี้ให้ออกเหลือ 11 มิลครึ่ง ไอ้ที่มันโผล่ที่มันแลบไปที่มันกระโดดน่ะ มันก็คงจะผุบลงไปได้ บ้าง คงจะผุบไปได้บ้าง นะ เดี๋ยวผมก็จะตั้งใบดูพี่น้องเดี๋ยวผมจะตั้งใบดู เนี่ยผมก็มาเล่าให้พี่น้องฟัง ว่าไอ้กบตัวเนี้ยมันมีเหตุมันมีปัญหา เนี่ยผมไปซื้อมาราคา 200-300 บาทโอเคก็ช่างมันพี่น้องรวมๆแล้วนี่ถ้าผมไปเปลี่ยน ใบคาใบตัวเนี้ยผมดูราคาแล้ว500 กว่า อย่างดีเลย เวลาเราเอาเราต้องเอาอย่างดีพี่น้อง นะ อีตัวนี้ก็ ไม่รู้จะได้เปลี่ยนหรือเปล่าถ้าไม่เปลี่ยนก็ คงสั่งใบอย่างดีมาคงจะใช้ดูไปก่อนว่ามีปัญหาไหม ถ้ามีปัญหาก็ต้องเปลี่ยนพี่น้อง ต้องเปลี่ยน คลิปนี้ พี่น้อง มันมีปัญหาอย่างนี้มันมีปัญหาที่เดือยนะเนี่ยพี่น้องถ้าพี่น้องมีปัญหาพี่น้องเจียเดือยตัวนี้ออกตัดออกพี่น้อง เนี่ย แล้วมันก็จะได้ผมสันนิษฐานเอานะผมยังไม่ได้ลอง ผมตัดออก2 มิลพี่น้องมัน23 มิลครึ่งของเดิมผมตัดเหลือ21 มิลครึ่งไอ้ที่มันโผล่จากแท่นไปนะมันคงจะได้กันน่าจะลงตัว เดี๋ยวคลิปที่ผมลองแล้วผมจะทำคลิปใหม่อีกคลิปหนึ่ง นะ ผมจะทำคลิปใหม่ตอนที่ผมลองคลิปนี้ก็ เวลาหลายนาทีแล้วเขาจบคลิปเพียงแค่นี้ แล้วจะลงคลิปให้พี่น้องดูใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ กราบลาไปก่อนครับสวัสดีครับ